สวัสดีครับ วันนี้มาพูดคุยกันแบบไวๆนะครับ เพราะว่า รีบทำคลิปเหลือเกินครับ เมื่อคืนเปิดตัวไปแล้วกับ Panasonic Lumix จี เอช ไฟว์ Mark ทู นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ ไม่คิดว่าจะมาแต่ก็มาจริงๆครับ ซึ่งมาแล้วก็ไม่ได้หลุดโผกับที่ได้หลุดออกมา ตัวปรับปรุงมาจาก จี เอช ไฟว์ ซึ่งออกมานานแล้วนะ แล้วก็ตัว จี เอช ไฟว์ เฉยๆเนี่ย ก็ดีมากอยู่แล้วนะครับ พอเป็น Mark ทู มาก็ยังนึกไม่ออกว่ามันจะมีอะไรที่มันปรับปรุงและให้มันดีขึ้น ซึ่งสเปคออกมานะครับ ลองไปหาดูกัน มันก็ ก็โอเคนะครับ แล้วก็ที่ชื่นชอบแล้วก็อยากจะลองมากๆเลยคือโหมดของ Live Stream ครับ เป็นการไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชัน Lumix Sync ซึ่งแอป Lumix Sync เนี่ยถือว่ามันค่อนข้างเสถียรมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการ Import รูป หรือว่า Import วิดีโอเนี่ยค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ ทำหน้าที่ได้ดีอ่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ามันใช้ควบคู่กับการ Live Stream ของ จี เอช ไฟว์ Mark ทู แล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นยังไงนะครับ ยังไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี ก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าหลายๆตัวเนี่ย ถึงแม้กล้องบอกว่าจะเป็น Live Stream ไลฟ์ live stream ออกไปทางที่ต่างๆได้ แต่ก็ยังไม่เสถียรสักทีเดียวนะครับ ฟังก์ชันเนี้ยอยากรู้มากนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆก็คือ จัดเต็มนะครับ เอามา เอาสเปคของตัวอย่าง Full Frame Panasonic Lumix เอส ไฟว์ มาก็ค่อนข้างหลายตัวนะครับ แล้วก็ได้ยินว่านะครับ เห็นว่านะครับ ทุก เขาเรียกว่าทุก frame rate ทุก setting ของวิดีโอเนี่ยไม่มี crop โห อันนี้คือแบบว่า น่าสนใจอีกนะครับสำหรับคนที่ทำงานวิดีโอโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับ อีกหนึ่งข้อที่ชอบอีกแล้วนะครับ คือ จี เอช ไฟว์ Mark ทู เนี่ย มันเป็นการปรับปรุงมาจาก จี เอช ไฟว์ เพราะฉะนั้น body เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ปรับเปลี่ยนให้มันเป็นเหมือนพวก full frame ของทาง Lumix เลยนะครับ ก็เป็นทรงเดิมปุ่มทุกอย่างเหมือนเดิม หมายความว่ายังใช้ rig ต่างๆในชุดของ จี เอช ไฟว์ เดิมได้หมดเลย แล้วก็ปุ่ม control ต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่เดิมหมดเลยนะครับ เพียงแค่แต้มสีตรงปุ่ม Record กับตัว Dial Ring นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นการแยกออกมาจาก ตัวแรก จี เอช ไฟว์ ตัวแรกมา ก็ถือว่าแบบโอ้โหค่อนข้างที่จะลงตัวในการปรับปรุงนะครับ คราวนี้อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะรู้อีกๆนะครับ <laughs> อยากจะรู้อีกๆด้วย เรื่องของ Auto Focus นะครับ เป็นที่รู้กันมานะครับ เรื่องของ Auto Focus ของทาง Panasonic เนี่ยจะยังไม่ได้รวดเร็วปรึ๊ดปราดเหมือนอาทางค่ายอื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็ปรับปรุงนะครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะปรับปรุงออกมาได้แบบสู้แบบค่ายอื่นๆได้ขนาดไหน แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือดีกว่าตัว จี เอช ไฟว์ เดิมแน่ๆ น่าจะเป็นเรื่องของ Auto Focus ระบบเดียวกับอของ เอส ไฟว์ นะครับ ซึ่งก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ทำหน้าที่ได้ดี ที่เหลือนะครับ ที่เหลือก็ต้องเอาออกมา test แล้วก็เดี๋ยวรอดู Rumor Reviewer ต่างๆ ว่าสเปคเป็นยังไงนะครับ เรื่องของกันสั่นยังทำงานได้เต็มระบบเต็มสูบ เต็มความสามารถเหมือนเดิมนะครับ คือ จี เอช ไฟว์ เดิมเนี่ยกันสั่นมันก็โอเคมากโคตรๆอยู่แล้วนะครับ จี เอช ไฟว์ Mark ทู เนี่ยรู้สึกกันสั่นจะเพิ่มมาเป็น หกจุดห้า stop นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ดูจากของรีวิวของพี่ใหญ่เนี่ย พี่ใหญ่ SnapTech ครับ เดินถอยหลังแล้วก็นิ่งมากๆนะครับ ลองไปหาดูใน YouTube ใน Facebook ก็ได้ คือเหมือนอยู่บน gimbal เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ควบคู่กับ เลนส์ที่มันมีกันสั่นด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้ ระบบของ ไอ เอส เนี่ยทำงานเต็มระบบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไปใช้เลนส์กับ เลนส์ที่ไม่มีกันสั่นอย่างเช่น เจ็ดสิบสี่ ที่ออกมาอยู่แล้วนะครับ หรือว่า แปดสิบห้า แปดสิบหก เท่านั้นนะ ก็ต้องใช้กันสั่นที่ตัว body นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่ามันถ้าใช้กันสั่นตัวใดตัวหนึ่งเดียวเนี่ยมันประสิทธิภาพมันจะเป็นขนาดไหน แต่ที่แน่ๆถ้าใช้คู่กันอย่างพวกเลนส์ kit ของเขาเองเลยเนี่ย สิบสอง หกสิบ จะเป็นตัวธรรมดาหรือตัว Leica เนี่ยก็ กันสั่นก็น่าจะโอเค